เย็นนะ อากาศเย็น เย็นเท้า นอนไม่ค่อย นอนก็ไม่ค่อยหลับนะ ต้องใส่ถุงมือถุงเท้านะ ถึงจะนอนหลับ เนาะ ก็ใกล้แล้ว ใกล้วันงานแล้วเนาะ วันที่สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ นะ ถ้ามีหรือไม่มีนะ ก็ไม่เป็นไร แต่ผู้ภาวนาผู้ฝึกฝนตนเองก็ต้องฝึกฝน ตนเองในทุกๆวัน <coughs> ถ้ายังไม่จบ ธุระ นะ จบกิจเจ้าของก็ต้องภาคเพียรฝึก ตนเองนะ ศึกษาเรียนรู้ตนเองนะ อย่าลืมโจทย์นะ พระเจ้าให้โจทย์ไปแล้วว่ารูปไม่เที่ยงนะ เราจะปฏิบัติยังไงจะได้แลเห็นว่ารูปนี้ไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง เราจะปฏิบัติยังไงจะได้แลเห็นว่า เวทนาทั้งสามเป็นความสุขก็ดี ความทุกข์ก็ดี ความเฉยก็ดี ไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน จะไปยึดมั่นหมายเอาว่าเป็นตัวเป็นตนของเราก็ไม่ได้ เราจะเห็นได้อย่างไร สัญญา ความจำได้ หมายรู้ทุกกรณีทั้งบุญและบาป นะ เราจะไปยึดเอานะ ว่าเป็นของตนก็ไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว และกลับไปแก้ไขไม่ได้ ให้แก้ในปัจจุบัน รูปเวทนาสัญญาสังขาร ความคิด นะ กายสังขาร วจีสังขาร มโนสังขาร กายสังขาร วจีสังขาร ความคิดปรุงแต่ง คิดในกายก็ได้ วจีก็ได้ หรือความคิดไปมาล่ำมาลอยไป ปรุงแต่งไป สิ่งที่ยังไม่เกิดความกังวลต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันก็แปรเปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลา จะไปบังคับบัญชามันไม่ได้ ทำไงเราจะแลเห็นเหมือนพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ นั่นคืองานของนักภาวนา ภาวนาก็พัฒนาจากที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ ก็พัฒนาเจ้าของขึ้น นะ ในด้านทาน ในการรักษาศีล ทานก็เรียนรู้ทานมันก็มีสองทาน ทานภายนอกกับทานภายใน ทานภายนอกก็วัตถุทาน ทานภายในก็ให้อภัยทาน หรือการรักษาศีลห้าก็เป็นทานภายใน นะ หรือให้อภัยทานนี่แหละ นะ นี่เป็นทานภายใน เผื่อเราไม่มีวัตถุทานทานภายนอกเราไม่มีแล้วก็ทานภายใน นะนั่นก็คือ ผู้มีศีลห้าสมบูรณ์เรียบร้อยก็คือเสมือนได้ทำมหาทานห้าอยู่หนึ่งนิด แล้วก็ให้อภัยทาน นะอภัยทานอภัยให้แก่ เพื่อนๆอภัยให้แก่ลูกแก่ผัวแก่สามีนะ อภัยให้ตัวเอง นะ อันนี้ทานสองอย่าง ศีลก็ให้เรียนรู้ว่า อ๋อถ้ากายดีวาจาดีใจดีนี่มีศีลอยู่ตลอดเวลา อ๋อศีลมันอยู่ตรงนี้หรือ มันเป็น ศีลที่ไม่ต้อง ไปท่องเป็นข้อเป็นข้อเลย แค่กายดีวาจาดีใจดี เป็นปกติอยู่ก็มีศีลสมบูรณ์ มันมีอยู่พร้อมตอนไหนตอนทำอานาปานสติ มันก็มีพร้อมกันไปด้วย กายวาจาใจก็สมบูรณ์ดีเป็นปกติก็มีศีลไปด้วย ก็มีมหาทานไปด้วยนี่ เป็นอย่างนี้เลย ทานศีลสมาธิก็อยู่ในอานาปานสติ นะการมีสติรู้ลมไหลเข้าไหลออก การมีสติ กับกายหยาบเดินไปเดินมารู้ตัวทั่วพร้อมว่าตนเองกำลังทำอะไรอยู่ มันก็เพียบพร้อมด้วยศีลเพียบพร้อมด้วยมหาทานห้า เป็นทานภายในอยู่ตลอดเป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ในแต่ละวันก็ให้ละ นะ ภาษาพูดก็คือการละ นะอารมณ์ที่เป็นอกุศล นะแต่ไม่ต้องไปละอะไรแค่กลับมารู้ลมปั๊บอารมณ์นั้นมันจะถูกตัดลงไป ทุกอารมณ์ ทุกความพอใจไม่พอใจการส่งจิตออกนอกทั้งหมด กลับมารู้ลมปั๊บมันจะตัดสวิตช์ตัวนั้นทิ้งทันที กลับมารู้ลมปั๊บมันก็ตัดสวิตช์เพราะว่าการส่งจิตออกไปเสพคบอารมณ์ต่างๆอันนั้นเป็นภพทันทีเลย ตอนนี้เราปฏิบัติ มาปฏิบัติเพื่อจะ เข้าสู่ความไม่มีภพหรือการเข้าสู่การไม่มีเกิดและการได้เกิด พวกเราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยถ้าไม่เข้าใจเนี่ย เราก็จะปฏิบัติแบบ ไม่เข้าใจแบบงงๆ นะ การส่งจิตออกนอก นั่นคือผู้ประมาทเปรียบเสมือนบุคคลที่ตุยแล้วหรือตายแล้ว พุทธเจ้าบอกว่าผู้ใดมีสติตั้งมั่นอยู่ในกายหรืออยู่ในลมเป็นกายในกายทั้งหลาย เปรียบเสมือนเป็นผู้เสพอมตะหรือเสพนิพพานอยู่เนืองนิด เป็นผู้ปฏิบัติบูชา อยู่เนืองนิด แสดงว่าการปฏิบัติพวกเราก็หนึ่งมีหนึ่งนะ เรียนรู้นะชำเลียงดูในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จะเห็นว่า ขันธ์ทั้งสี่หรือขันธ์ทั้งห้านั้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราของเราได้อย่างไร นะในในส่วนที่หนึ่ง ในส่วนที่สอง นะ ก็มาเรียนรู้เรื่องราวของภพชาติ นะการที่จะเกิดใหม่ได้ก็ต้องมีภพ ภพมันอยู่ในฐานะไหน เป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงก็สรุปง่ายๆก็คือไอ้ตัวที่มันรู้ลมหายใจอยู่ ถ้ามันส่งจิตไปข้างนอกปั๊บ อันนั้นวิญญาณไม่ได้อยู่ในกาย วิญญาณไปยึดเอา ความสุข นะความสุขที่ได้ สะสมมาเมื่อกี้นี่ นะร่างกายนี้ตุยกับขนาดหรือตายกับขนาดก็อัตภาพเกิดตามความสุข ที่ท่านปรารถนาอยู่เป็นอารมณ์ อ่าเป็นวัวปากคอกเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์สุดท้าย ที่ไอ้ตัวรู้เนี่ยที่มันลืมลมหายใจแล้วมันไปยึดเอาสัญญาตัวนั้นเป็นที่ตั้ง นั่นแหละเขาเรียกว่าภพใหม่ ถ้าใครศึกษาดีๆเนี่ยมันเรียกเกิดได้ ต่อจากภพเนี่ยต่อจากมนุษย์เรียกเกิดได้เลย ก็เสียครบอารมณ์นั้นมากๆเป็นนิสัยเป็นสันดานเวลาจะตุยอารมณ์นั้นแหละมันเด้งขึ้นมาก็ไปยึดเอาอารมณ์นั้นแหละ นะเหมือนพวกเรานั่งสมาธิอุเบกขาอยู่บางคนก็นั่ง นิ่งเป็นพรหมอยู่ สุดท้ายแล้วอารมณ์ของพรหมนั้นสภาวะธรรมของนั้นมันก็เด้งขึ้นมา ไอ้ตัวรู้ตัวนี้ก็ไปยึดเอาสภาวะธรรมนั้นก็เข้าสู่ความเป็นพรหม แต่การปฏิบัติ ที่จะเข้าสู่ความพ้นทุกข์หรือไม่ได้เกิด มันเป็นการปฏิบัติมาศึกษาเรียนรู้ไม่ได้เข้าสมาธิลึกไม่ได้ออกสมาธิข้างนอกเกินไป อยู่กลางๆแลเห็นทั้งหมด แลเห็นทั้งหมดเห็นขันธ์ทั้งห้าเห็นขันธ์ทั้งสี่ทำงานแต่ไม่ได้เข้าไปยินดียินร้ายนี่คืองาน เห็นหมดนะ เห็นแม้กระทั่งร่างกายนี้ตุยด้วย นะแต่ไม่ได้เข้ามายินดียินร้ายอะไรก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นเฉยๆนะ นี่แหละคืองานของพวกเรา ที่พวกเราจะมา ภาวนาหรือพัฒนาเจ้าของ นะมันมันไม่ได้ยากเขามันมีโจทย์อยู่นะมีโจทย์อยู่ว่า รูปไม่เที่ยงอย่างเงี้ยเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง ว่าย่อๆขันธ์ทั้งห้าคือกองทุกข์เนี่ย ถ้ายังไงเราจะเห็นนะว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นกองทุกข์ ถ้าเราไม่ได้ไปศึกษาตัวอริยสัจสี่ ทุกข์ในอริยสัจสี่ อาการของมันก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ได้ ตั้งอยู่เสื่อมไปสลายไปทนสภาพอยู่อย่างเดิมไม่ได้ ชื่อของมันคือทุกข์ ถ้าท่านไม่รู้ตัวนี้ท่านก็จะไม่เข้าใจเลยว่ารูปมันเป็นทุกข์ได้อย่างไร ลมหายใจมันเป็นทุกข์ได้อย่างไร เวทนามันเป็นทุกข์ได้อย่างไร สัญญาเป็นทุกข์ได้อย่างไร ความคิดเป็นทุกข์ได้อย่างไร รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นทุกข์ได้อย่างไร วิญญาณก็เกิดดับอยู่ทั้งวันทั้งคืน เดี๋ยวก็เป็นเทวดาเดี๋ยวก็เป็นยักษ์เดี๋ยวก็เป็นสวรรค์เดี๋ยวก็เป็น เปรตเป็นผีไปอยู่เนี่ยเป็นยักษ์ไปเป็นอสุรกายอยู่ในแต่ละวันเห็นไหม วิญญาณก็แปรเปลี่ยนเกิดดับอยู่ทั้งวันทั้งคืน นะ ไม่ได้คงทนอะไรเลย นะ เป็นอย่างนั้น มันไม่ได้ยากถ้าเราเข้า มีสติเรียนรู้เล็กน้อยนะ มันมีโจทย์อยู่ โจทย์ก็คือนี่แหละ นะโจทย์ก็คือตัวขันธ์ทั้งห้า ตัวที่จะมาหาสมการแก้โจทย์นี้ก็อาศัยเอาตัวอริยสัจ ตัวทุกข์ตัวสมุทัยนิโรธ นะ ตัวมรรคนี่แหละตัว อริยมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญา นะหรือตัว ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้เพื่อจะมาแก้โจทย์ แต่ท่านจะได้คำตอบโดยการปฏิบัติของตัวท่านเองว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่เที่ยงเพราะอย่างไร มันไม่ใช่ตัวใช่ตนเพราะอะไรโดยการฝึกของตนเอง นะ สมมติยกตัวอย่างว่าทุกข์เนี่ยสิ่งไหนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทนสภาพอยู่อย่างเดิมไม่ได้ คือนิยามของทุกข์เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตา เนี่ยสิ่งไหนก็ช่างนะ เราก็มาคอยสังเกตดูลมหายใจก็เข้าออก ไม่ได้เข้าอย่างเดียวมันเข้าเข้าออกออกอยู่ ทนสภาพอยู่อย่างเดิมไม่ได้ ร่างกายจากวัยเด็กนะก็หายไปหมดแล้วเหลือเป็นวัยชราวัยกลางคนแล้ว มันหายไปไหนมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ตลอด นะ เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เย็นเห็นไหม ร่างกายนั่นเวทนาอะไร เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เฉยเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็เฉยเอ้า เออ สามอาการนี้ทำไมวันหนึ่งวันหนึ่งมันหมุนเวียนแปรเปลี่ยนอยู่ มันไม่เหมือนเดิมสักวันเลย เดี๋ยวก็คิดไปอดีตเดี๋ยวก็ปรุงแต่งไปอนาคตในสิ่งที่ไม่เกิด คิดไปมั่วซั่วอยู่เออทำไมมันเป็นแบบนั้น จิตหรือวิญญาณเดี๋ยวมันก็เป็นสวรรค์เดี๋ยวก็เป็นนรกเดี๋ยวก็เป็นอสุรกาย เดี๋ยวก็เป็นคนเดี๋ยวก็เป็นเทวดาอยู่ในแต่ละวัน ทุกชั่วโมงเนี่ยมันแปรเปลี่ยนสภาพไป เออมันเป็นอย่างนี้เนาะ นี่เองที่พระเจ้าตรัสว่าตัวอริยสัจทุกข์ในอริยสัจสิ่งไหนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้ ทนสภาพอยู่อย่างเดิมไม่ได้ โอ้ท่านว่านี่คือนิยามของทุกข์นะ แสดงว่าขันธ์ทั้งห้านี่มันเป็นทุกข์ของมันอยู่อย่างนั้น มันแปรเปลี่ยนได้ทุกอย่างเลย ทนสภาพอยู่อย่างเดิมไม่ได้สักอย่าง เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้เด่นชัดได้อย่างไรต้องอาศัยสติ มีโจทย์มีอุปกรณ์นะที่จะมาตีโจทย์เนี่ย ต้องอาศัยสติเท่านั้นการที่จะเจริญสติก็คืออานาปานสติ ทำง่ายที่สุด นิ่งรู้ลมขยับรู้กายและสิ่งที่ เป็นโจทย์เนี่ยท่านก็จะคอยๆเห็นด้วยตัวท่านเอง ว่ามันมันเป็นทุกข์ของมันอยู่อย่างนั้นและก็จะได้เด่นชัดขึ้นมาด้วยตัวท่านเองว่ามันมีหนึ่งธรรมชาติที่คอยรู้อาการพวกนี้อยู่ เห็นพวกนี้อยู่เราถึงบอกว่าใครเป็นคนเห็นลมหายใจ ใครเป็นคนเห็นว่าร่างกายนั่งอยู่ตรงนี้ ตอนทำสมาธิ ใครเป็นคนเห็นความสุขใครเป็นคนเห็นความทุกข์ใครเป็นคนเห็นความเฉยใครเป็นคนเห็นอดีตใครเป็นคนเห็นความคิด เนี่ย แสดงว่ามันมีหนึ่งธรรมชาติที่คอยเห็นอาการเหล่านี้อยู่ แต่พวกความเข้าใจของพวกเรา ที่ฝังกันมา หลายภพหลายชาติคือมันเป็นตัวเดียวกันตอนนี้ ไอ้ตัวรู้กับสิ่งที่ถูกรู้มันเป็นอันเดียวกัน นะ แต่ตอนนี้พระพุทธเจ้าท่านมามาสอนมาบอกมาแนะนำแล้วเนี่ยว่ามันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะ นะเหมือนขันธ์ทั้งห้าอย่างเงี้ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไอ้ตัววิญญาณเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่รู้แจ้ง ไอ้ตัวเนี้ยมันจะรู้แค่สี่ขันธ์นี่แหละมันจะวนอยู่แค่สี่เนี่ย มารู้รูป นะรู้รูป ดับจากลมหายใจ เป็นรู้ความสุขความทุกข์ความเฉยดับจากสิ่งนี้มารู้รูปแล้วก็ไปรู้ความอดีต ดับจากอดีตก็มารู้ลมดับจากลมก็ไป ยึดเอาความคิดปรุงแต่งไปก็กลับไปกลับมาไอ้เนี่ยมันวนอยู่แค่สี่ที่เนี่ย ปฏิบัติเข้าไปแลเห็นจริงๆสร้างสติขึ้นท่านก็จะเห็นมันแยกกันออกอยู่คนละส่วน นะ ไอ้ส่วนนี้ก็นี่ขันธ์ทั้งสี่อีกตัวหนึ่งก็ไอ้ธาตุรู้ก็อยู่เห็นอยู่เนี่ย แต่จะเห็นเด่นชัด ว่ามันอยู่คนละส่วนเนี่ยคืออาศัยสติ ก็คือการละนันทิละความเพลิน การละนันทิละความเพลิน ใช่ การละนันทิละความเพลินนั่นแหละ ฝึกอานาปานสติสิ่งข้อมูลเหล่านี้มันก็จะเด่นชัดสัจจะความจริงเหล่านี้มันก็จะเด่นชัดขึ้น นะเราถึงบอกว่าดูลม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชำเลียงดูความคิดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เอากำลังใจก็คือนี่ ตอนท่านปฏิบัติอยู่นี่คือการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าทุกระบบเลยแค่ฝืนมาอยู่มีสติอยู่กับลมหายใจ นะ มันไม่มีอะไรยุ่งยากมากเราก็มีโจทย์อยู่แล้วถ้าจำไม่ได้ก็เขียนไว้เลย เราเขียนไว้เลย นะ เขียนไว้เลยเรา นะเขียนขันธ์สี่ รูปเวทนาสัญญาสังขาร สี่ขันธ์อยู่สุดท้ายนะ แล้วก็มาตัววิญญาณ นะ ไอ้ตัวรู้ตัวนี้ นะ ถ้ายังไงมันจะแยกเห็นเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงว่ามันอยู่คนละส่วน นะก็อริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดปฏิจจสมุปบาทเอามาครอบลง ก็คือการเอายกตัวนั้นมาปฏิบัติคอยสังเกตดู เสริมสร้างสติขึ้นโดยการละนันทิละความเผลอหรือละความคิดที่มันคิดส่งจิตออกนอกกลับมารู้ลมให้เร็ว เร็วเลยแบบ กระพริบตาเดียวกลับมารู้ลมได้ยิ่งดี นะทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่เราทำได้ นะ ทำได้เลยนะ เพราะเราไม่ได้สนใจอะไรตอนเราปฏิบัติทั้งดีทั้งชั่วเรากลับมารู้ลมอย่างเดียว จนทำงานไม่ได้ก็แล้วกันนะเพราะว่า มันต้องอาศัยเวลาว่างพอสมควร แล้วอาศัยอยู่คนเดียวพอสมควรนะ ทั้งดีทั้งชั่วไม่สนใจกลับมารู้ลมอย่างเดียวนะ ซัดไปสองเดือนกว่านะ ลองดูสิ นั่งเดินยืนนั่งนอนนี่ คอยชำเลียงกลับมารู้ลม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 คิดดีก็กลับมารู้ลมคิดชั่วก็กลับมารู้ลม คิดชั่วชั่วยิ่งรีบกลับมารู้ลม จากที่มันเพลินไปเป็นตัวเป็นตนแล้วก็รีบกลับมาให้กำลังใจเจ้าของทำซ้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 ำหมกมุ่นแต่เรื่องเดิมๆหมกมุ่นที่จะกลับมารู้ลมอ่ะ สองเดือนกว่าลองดูสิ ทั้งคิดดีคิดชั่วไม่ได้สนใจเลย มีหน้าที่ที่จะกลับมารู้ลมรู้กายรู้ลมรู้กายรู้ลมรู้กายหยาบรู้ลมรู้ตัวทั่วพร้อมเดินยืนนั่งนอนลืมเอาใหม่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 อยู่อย่างนั้น จนเป็นนิสัยจน นะความเพลินมันสั้นเข้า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  จนกระพริบตาเดียวกลับมารู้ลมได้จนไหลเข้าสู่ความเป็นมหาสติได้เป็นออโต้แล้วทีนี้ ไม่ได้มีนักปฏิบัติแล้วมันรู้เองทีนี้ส่วนไหนขยับมันก็รู้เอง เพราะมันถูกมันเป็นผลของการฝึกมาสองเดือนกว่า ไม่ได้มีนักภาวนาแล้วทีนี้ นิ่งปั๊บมันก็รู้ลมเอาเอง นะร่างกายขยับปุ๊บมันก็รู้ตัวของมันเองนะไม่ได้เข้าไม่ได้นั่นแล้วทีนี้มันเหมือนว่าเรา มันเหมือนมีหนึ่งตัวรู้ที่คอยเห็นร่างกายนี้ขยับอยู่ นั่นแหละกายกับใจก็อยู่คนละส่วน มันพร้อมที่จะเกิดพร้อมที่จะไอ้ที่โพชฌงค์เจ็ดเนี่ยมันพร้อมที่จะบรรลุธรรมได้ตลอดเวลา พร้อมที่จะเห็นเห็นในมุมของกายใจไม่ใช่สิ่งเดียวกันก็มันก็ทะลุเป็นเรื่องของนามธรรมเอง ความสุขความทุกข์ความเฉย บางคนก็เห็นในมุมว่ากายนี้นะธาตุสี่นี้มันต้องตุย ไม่ใช่ตัวใช่ตนเราจริงๆก็ลงใจยอมรับนี้ได้ก็พิสูจน์เจ้าของ จน เข้าใจในสัจธรรมนี้แล้วนะมันก็ล้มเป็นโดมิโนนะถ้ากายนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเสร็จแล้ว นะสุขทุกข์เฉยอดีตเรา สุขเราทุกข์เราเฉยเรา นะความคิดเราก็ไม่มีแล้วคำว่าเราอยู่ในนั้นก็ไม่มีมันก็เป็นสักแต่ว่าธรรมชาติทั้งหมด ก็เหลือแต่รู้ซื่อๆเนาะมีคำถามอะไรไหม
เราจะสามารถดูลมตลอดเวลาได้ไหมคะ
ไม่ได้ อย่าฝัน ดูไม่ได้ ดูตลมตลอดเวลาไม่ได้ นะแต่มันจะสลับ สลับไปสลับมากับร่างกาย มันก็อยู่ในฐานของกายอยู่ ลมนี่เป็นกายในกายทั้งหลายมีสติอยู่กายหยาบเนี่ยก็เป็น เป็นผู้มี สติปัฏฐานอยู่ในหมวดของกายเหมือนเดิมแต่อยู่ในลมเนี่ย นะ ถ้าตั้งมั่นอยู่ในลมนะมันจะทิ้งกายหยาบนี้ก็คุณก็ต้องให้เรียนรู้ธรรมชาติตัวนี้เพราะว่าเวลาใกล้จะตายหรือเวลาเกิดป่วยหรืออะไรก็ช่างทุกข์ทรมานกายหยาบ คนมีสติอยู่กับลมหายใจปั๊บมันจะทิ้งกายหยาบแต่ว่าการดำรงประคองสติอยู่ในแต่ละวันเนี่ยนะก็คือนิ่งก็รู้ลมขยับก็รู้กายหยาบก็สลับไปสลับมาอย่างนี้ได้ นะได้ไม่ได้ท่านก็ลองดูสิมันจะอยู่ได้ไหมล่ะ นะ ถ้ามีสติอยู่กับลมนะ แต่ในอีกกรณีหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ทั้งหมดเลย นะ คือรู้ไม่รู้ลมก็เลยไม่ได้รู้เต็มร้อยนะก็มีรู้บางๆอยู่ นะเขาเรียกว่ารู้ตัวทั่วพร้อม แต่ตัวเนี้ยเราไม่นะไม่เราไม่เราไม่ค่อยสนับสนุนเราลองดูแล้ว ถ้าแยก ถ้าไม่เห็นความจริงว่ากายกับใจอยู่คนละส่วน อันนี้จะเกิดทุกขเวทนาทางกายเร็วมาก เพราะว่ามันรู้ทั้งหมด สติตัวเนี้ย ตัวรู้ตัวเนี้ยมันรู้ทั้งหมดในร่างกาย แล้วร่างกายตัวไหนเจ็บปวดนี่มันจะวิ่งเข้าไปรู้ทันทีเลย เราลองดูแล้ว นะ ถ้าเออกายกับใจฝึกไปจนเห็นว่ากายกับใจอยู่คนละส่วนกายทุกข์ใจไม่ทุกข์อันนี้ไม่มีปัญหา รู้ตัวทั่วพร้อมได้ทั้งวัน แต่ว่าถ้าไม่เห็นมุมเนี้ยมันเป็นตัวกระจาย กระจายสติให้รู้ตัวทั่วพร้อมแล้วร่างกายส่วนไหนเกิดทุกขเวทนาปั๊บมันจะเข้าไปรู้ทันที มันจะเข้าไปยึดเอาตัวนั้นทันที มันจะไปรับรู้อาการพวกทุกข์ทรมานทางกายได้เร็วกว่าคนปกติ สู้มารู้เป็นจุดไม่ได้ก็คือรู้ลมก็คือรู้ลม รู้ลมปั๊บส่วนอื่นมันก็ทิ้งไป แต่ว่าถ้า ศึกษาเรียนรู้เข้าใจแล้วเห็นแล้วว่ากายกับใจอยู่คนละส่วนอันนี้ไม่เป็นไร คุณก็รู้ตัวทั่วพร้อมได้นะกายจะเจ็บจะป่วยจะตายยังไงใจก็ไม่ได้ทุกข์ด้วย เนาะประมาณนี้เนาะ มีคำถามอะไรอีกไหม
ยังไม่มีเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมันจะอยู่กับลมได้ยังไงล่ะ ก็ลองดูสินะ ตั้งแต่ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาเขี่ยปั๊บปั๊บมันอยู่กับลมไหมล่ะก็ลองดูสิ ถ้าเอาสติไว้กับลมหายใจ นะ มันจะเขี่ยได้ไหมล่ะเขี่ยได้อยู่แต่ไม่รู้มันจะเขี่ยทำไมเพราะมันไม่มีความรู้สึก ไม่มีเจตนาที่จะค้นหาข้อมูลอะไรอยู่เลยก็ต้องพิสูจน์เอง ไม่ว่าแต่ใคร นะ ไม่นั้นก็เอา เอาเอาไปหั่นหอมอย่างเงี้ยก็ลองเอาสติไว้อยู่กับลมลองดู นะ แล้วก็ไปฝนให้มันคมๆด้วยนะแล้วก็หั่นหอมแล้วก็สติดูลมไปด้วย <laughs> ท่านก็จะรู้เองว่ามันเป็นยังไง นะแล้วก็เดินข้ามไฟแดงอย่างเนี้ยดูลมไปเลยชึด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 ไป เดินเที่ยวตลาดก็ดูลมชึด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 ไป ยางตกท้องลองตายแล้ว ลองเบิ่ง แม่น เจ้าก็กวดไปเบิ่งก็ได้ตัวนี่กวดใบไม้แล้วก็เบิ่งลมไป แล้วเจ้าก็สิแง่กลับขึ้นไป บ่เปลี่ยนจักบอก <laughs> เพราะว่าสติมันอยู่ที่ลม มันไม่ได้เจตนาอยู่ที่เฉพาะหน้านะ เข้าใจไหมก็ต้องดูเอาธรรมชาติแต่ว่า มันอยู่ได้ไหมมันก็ไม่ได้เต็มร้อยนะไม่ได้อยู่กับลมเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ เพราะว่าบางที บางทีมันก็อยู่ทางตาบางทีมันก็อยู่ทางหู นะ วิญญาณเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่ลมหายใจ เนาะ วิญญาณมันก็อยู่ที่ตาได้อยู่ที่หูได้จมูกได้ลิ้นได้กายได้บางทีก็มาหนาวอย่างเนี้ยมันก็รู้ตัวทั่วพร้อมว่ามันหนาวเนี่ยมันก็ลืมลมหายใจแหละ แม่นบอก เออ บางทีหนามตามเท้าอย่างเนี้ยมันก็ไม่ได้อยู่กับลมนะมันก็มารู้สึกว่าเจ็บ หาอะไรมาทิ่มออกจากเท้าเนี่ยนะ ก็แต่ว่ามันก็จะหมุนเวียนในในฐานของกายอยู่แต่ลมหายใจก็เป็นกายในกายทั้งหลายอยู่เนาะ เอาวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วแหละเนาะเตรียมตัว พักผ่อนเนาะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนนาโสยะถาอภิวาทนาสีริสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ